สวัสดีครับพบกับผมนะครับช่องคนโคราชทำมาหากินนะครับ
เออลองดูดิ
เออเบิ่งคลิปนึงกับท่านจบอยู่มันลงหลายท้อห้วยแต่ว่าได้ลงมาเนี่ย
ปันมือนี้ครับผมมันซีน ลงมือนะฮะโอ้
มื้อเช้าลงคลิปนึงบ่ทันจบอยู่
นะครับเบิ้งครับ
เบิ่งอยู่มื้อเช้านี่
การตัดหอมป้อมครับหอมผักชีหอมป้อม เบิ้งเบิ้งครับพี่น้องครับเออ ผักหอมป้อมงาม นี่ครับ การปลูกวิธีวางสายน้ำหยดนะครับนี่
เว้ยมันเคยไปถามดอกไม้มันน่ะ
เอองามใบเหลียงก็มี
ฮะ ถามไม้เหรอมันขึ้นมองยินมา
เบิ้งครับการตัดหอมป้อมครับ
รักอยู่เพื่อนกันเรื่องมาวะ
เออ
เรียบร้อยดีกูมื้อนี้
นี่ครับตัด ปลูกเทื่อนึงไอ้ตัดประมาณสามสี่เทื่อนี่ครับเรายังโละครับ บรรยากาศ พักในค่ำครับอิสราเอล นู้นครับยาวครับสามคำนี่มีแต่หอมป้อมหมดครับ
โอ้ยคุณเกี่ยว รถแต่มันจะออกกล้อง
งามคักครับพักครับ
กล้องกล้องนี้
ถ้าบ้านเฮาปลูกได้นี่ก็สุดยอดนะครับ
สดสดแม่ไปสดตรง
การขายกันนี่ครับเบิ้ง
ไหนยังไกลๆนี่สดนี่
เบิ้งครับปลูกเป็นร่องระยะ
ยังอยู่ละ
ทิ้งไว้มองนี่ไว้ย่างฉีดยาครับ เป็นระยะไว้ประมาณ สี่สิบเซนติเมตรนี่นะครับประมาณนี้ ส่วนร่องห่างปลูกสยางนี่ก็ ประมาณ ยี่สิบครับยี่สิบเซนติเมตร ปลูก สายยางน้ำหยด ปล่อยปุ๋ยปล่อยน้ำทางสายยางน้ำหยดครับ นี่นะครับแต่ละมือก็นี่เหตุงาน อยู่กับป่ากับสวนนะครับพี่น้อง มีแต่ปลูกผักครับ ทีมงานไทยแลนด์ครับ เดี๋ยวก็ปลูกเดี๋ยวก็ตัดอยู่นี่ครับมีอยู่สองสามอย่างนะครับสวนผักครับ เบิ่งเอาครับพี่น้องเป็นตะปวดหลังมาแล้วครับ จังก็เกี่ยวเขาเลยนะครับ มาแล้วก็ต้องสู้นะครับ ตัดใส่กระซิมไปแล้วก็เอาไปเลี้ยงใส่เลียดครับเขาจะมีรถมารับไปขายอีกทีครับ ผมป่อมงามๆเนาะพี่น้อง ใส่ลาบตรงนี้นะครับนี่ โอ้อีคักเนาะบ้านเฮาปลูกได้จังซี่หลายๆจังซี่เนาะ นี่ครับมืออ่อน จิ้มเบิ่งเนี่ยเนาะ กินกับลาบกับก้อยเนาะพี่น้อง คักอยู่ดอกนี่ มื้อนี้ลมแห้งครับข้างนอกข้างนู้นคำแตกครับคำห่างของอีกเท่าแก่ครับแตกกับปล่อยทิ่ม นี่ครับตัดตัดใส่ซิมมาจะเป็นจังสีครับออกมาเนี่ยแบบนี้ครับ นี่ บ้านเฮาอยู่ลกขายครับอยู่นี่เขาตัดเป็นแบบนี้นะครับตัดใส่กระติมไปขาย เรียงเรียงสามซิมครับยกออกไปใส่เลียดเรียงเลียดเรียงเลียด ครับเบิ่งการตัดครับ ถุงมือบ่ใส่ครับ โอ้จวดจัดมากขนาดแล้วครับเบิ่งครับเบ้
หา หาคน
ย
ตัดของไหม
เบ้ย <laughs> มาตรฐานครับ นี่เพิ่นไปมาเบิดแล้วครับนี่ญี่ปุ่นเกาหลีเพิ่นก็ผ่านมาเบิดแล้วครับนี่ของแท้ครับเรา สารคามนำบ่ตองครับ เรามาจากสารคามส่งเขาประกวดครับ สู้บ่ครับนี่มาได้เดือนกว่าแล้วอีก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 ห้าปีสองเดือนเนี่ยครับเจ้าอยู่อะ สู้แล้วนะครับ เกาหลีก็ผ่านมาแล้วหนาวร้อนผ่านมาหมดแล้วนะครับญี่ปุ่นเบ้ เบิ่งแต่เสียครับเบ้เสียญี่ปุ่นเกาหลีเบิ่งภาษาครับของแท้ของแท้ครับเนี่ย <laughs> จวดจัดครับพี่น้องมื้อนี้โอ้ อีกเห็นงานอีกจักมือครับสามมือก็หยุดแล้วครับพี่น้องหยุดสองมือศุกร์เสาร์ก็ได้สังสรรค์จวดจัดแล้วพี่น้องเอ้ย นี่นะครับพักจะไปใส่หอมหอมป้อมเนี่ยครับไปใส่ลาบใส่ก้อย ฝากติดตามไว้นะครับช่องคนโคราชทำมาหากินครับพี่น้องเดี๋ยวปีใหม่นี่จะลงคลิปแบบจดจัดให้เบิ่งเลยครับ ไผมาเบิ่งก็ขอให้โชคดีมีชัยร่ำรวยเด้อครับคลิปนี้ครับ